ลมมาแรงมากเลยนะครับ
เอาร่มครับ
เอาไว้ไหนเนี่ย ไม่ใช่
ถึงแล้วนะครับ หัวแหลมแคมปิ้ง แก่งกระจานครับ ไปติดต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่หัวแหลมแคมปิ้งนะครับ แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้คนมากางเต็นท์ค่อนข้างน้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ครับ เต็นท์นี้เป็นเต็นท์เรานะครับ งดใช้เสียงหลังสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เล่นน้ำพายเรือ นี่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องน้ำด้านบนกันนะครับ ว่าห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้นะครับเป็นห้องพักนะครับ ห้องพักเป็นห้องพัดลมนะครับ ไม่มีแอร์นะครับ นี่ก็เดินขึ้นไปห้องน้ำด้านบน เราเดินขึ้นไปดูวิวด้านบนกันนะครับ วิวด้านบนเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดชาร์จไฟ นี่ก็ชาร์จไฟได้นะครับ วิวด้านบนสวยนะครับ บรรยากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีลมพัดตลอดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับ มีมุมถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ หัวแหลมแคมปิ้งครับ มุมถ่ายรูปนะครับ มุมถ่ายรูปอยู่ติดกับห้องพัก นี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่นครับ ช่วงเย็นๆ บรรยากาศดีนะครับ ฝั่งนี้เป็นร้านค้านะครับ ลานจอดรถ มีรถเข็นให้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำ อ่างล้างจานครับ อ่างล้างหน้า ห้องน้ำมีสี่ห้องนะครับ หญิงสองชายสองนะครับ น้ำแรงมากเลยนะครับทุกคน ห้องนี้เป็นห้องชักโครกนะครับ ห้องน้ำสะอาดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำหญิงสองห้อง ห้องน้ำชายสองห้องนะครับ มีอ่างล้างหน้าให้ ทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้ามานะครับ ที่ทิ้งขยะอยู่ตรงนี้นะครับ ขับรถเข้ามาก็ ขับเข้ามากลางได้เลยนะครับ ขับลงไปตรงนี้ครับ ลานตรงนี้ก็จะร่มนิดนึงนะครับ มีต้นไม้ ก็ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ของหัวแหลมแคมปิ้งครับ แก่งกระจาน
ลมนะครับลมแรงมากเลยนะครับทุกคน ลมมานะครับ
เราเดินไปดูข้างล่างกันนะครับ
อ่า
ส่วนข้างล่างเดี๋ยวเรา เดินลงไปดูวิวข้างล่างกันนะครับ ฝั่งนู้นคนก็ตกปลากันนะครับ บันไดทางขึ้นครับ ตอนนี้นะครับฝนมาแล้วนะครับ เราตอกสมอเพิ่มนะครับ เผื่อลมแรงนะครับ ฝนมาแล้วนะครับทุกคน ไปไปดึงฝั่งนู้น ไปดึงฝั่งนู้นบ้างครับ คน ฝนมาแล้วนะครับ
มาแล้วนะครับ อืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เราดึงสมอเพิ่มนะครับ เพื่อลมแรงนะครับ จะได้เอาอยู่นะครับ
มีปลั๊กสอง
ดึงสมอเพื่อลมแรงนะครับ เดี๋ยวเราดึงให้หมดเลยนะครับ ฝนตกแล้วนะครับ
แล้วนี่เหรอ
ดีเลยนะครับทุกคน
แล้วนี่นะ
พี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าฝนไม่เคยตกเลยนะครับ วันนี้เรามาฝนตกเลยนะครับ ลมก็แรงด้วยนะครับ ครับบรรยากาศ วันนี้มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ ดึงให้หมดครับ ครับ
ตอนนี้นะครับทุกคนฝนกำลังตกนะครับ ห้าโมงเย็นครับ พยากรณ์อากาศตรงมากเลย นี่ครับฝนกำลังตกนะครับ เรามาหลบฝนกันก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวฝนซาเราก็ทำกับข้าวกันนะครับ คนดูนะครับ ฝนตกครับ ลมก็แรงด้วยนะครับ เอาถ่ายคลิปแล้วเหรอ แบตเหลือน้อยไม่เห็นเปลี่ยนเลย เอาวิดีโอเหรอ มันพักสิ
อาหารเย็นวันนี้นะครับ เรามาทำสเต็กหมูกันนะครับ ทอดเฟรนช์ฟรายก่อนนะครับ ใช้เหล็กคีบเทลงไปนะครับ
ก็คือ
เหมือนไม่ออกเลย
นี่
ต่อไปนะครับเราจะมาทอดสเต็กกันนะครับ ใส่พริกไทยโรยเกลือนิดนึงนะครับ
จะทำทีละสองชิ้นนะครับ แล้วก็ใส่เกลือ ไม่ใช่ หอม นะครับไม่ยังไม่ได้
นี่ก็เมนูสเต็กน สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าเช้าบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เมื่อคืนนอนสบายมากเลยนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ